สี่หกสามศูนย์สามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับหกสามหนึ่งสามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ สี่หกสามสองสามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบอีกรอบ ตัวเดิมลายเดิมครับสี่หกสามสามสามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมหกสามสี่สามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมสามห้าสามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ